สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาแนะนำโปรแกรมพร้อมกับใช้งานคีย์ลัดที่ทันสมัยนะคะ ค่ะ โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างและจัดเก็บเอกสารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรายงาน จดหมาย หรือไปปะหน้าแฟกซ์นะคะ ไปจนถึงการจัดทำคู่มือและหนังสือ โดยจะมีระบบอัตโนมัติที่ช่วยในการจัดทำเอกสาร เช่นการตรวจสะกดคำ การใส่ข้อความอัตโนมัติ เราจะมีเวลาการเขียนมากขึ้น และใช้งานเวลาน้อยในการจัดรูปแบบค่ะ ค่ะหัวข้อถัดมานะคะคือ การอธิบายการใช้คีย์ลัดแต่ละตัวว่าใช้งานอย่างไร ค่ะ วันนี้หนูก็จะมีคีย์ลัด Ctrl A ถึง Z ด้วยของโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ค่ะ ก็จะมีหลักๆนะคะก็คือ Ctrl A นะคะ เลือกทั้งหมดของเอกสาร สมมติว่าหนูต้องการเปลี่ยนตัวอักษรตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ก็สามารถกด Ctrl A ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกกดที่สี แล้วก็เลือกตามที่เราต้องการที่จะใช้สีนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็จะได้ตามที่เราต้องการค่ะ ถัดมานะคะ Ctrl B ก็คือการทำตัวหนังสือให้เป็นตัวหนา สมมุติว่าต้องการหนูต้องการข้อความตรงนี้ให้เป็นตัวหนานะคะ ก็สามารถกดลากคลุมมาจนถึงที่เราต้องการ แล้วก็สามารถกด Ctrl B ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะมี แค่นี้ก็จะขึ้นตัวอักษรหนาตามที่เราต้องการค่ะ ถัดมานะคะ Ctrl C ค่ะ Ctrl C ก็คือการคัดลอก การคัดลอกก็คือแบบต้องต้องการแบบเพื่อที่จะให้มันรวดเร็วตามที่แบบที่เราต้องการนะคะ สามารถหนูต้องการเลือกข้อความตรงนี้นะคะ สามารถเลือกคลุมดำได้เลยค่ะ แล้วก็คัดลอกนะคะ กด Ctrl C แล้วก็ไปยังไปวางอีกยังปลายทางนะคะ ก็สามารถกด Ctrl V ได้เลยค่ะ ก็จะมีข้อความที่เราต้องการนะคะขึ้นมา Ctrl D นะคะ จะเป็น จะเป็นหน้าต่างของฟอนต์นะคะ สมมติว่าหนูต้องการขีดทับที่ข้อความตรงนี้นะคะ หนูก็สามารถเลือกคลุมดำได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด Ctrl D นะคะ ก็จะมีหน้าต่างของฟอนต์ แล้วก็จะแล้วก็จะมีแบบให้เลือกฟอนต์เลือกเอฟเฟกต์ หนูต้องการขีดทับนะคะ ที่ตัวอักษรที่หนูต้องการ ก็สามารถเลือกถูกแล้วก็กดมากดตกลงได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีเส้นบางๆ สีดำขีดทับตามที่เราต้องการนะคะ ต่อมานะคะ Ctrl E นะคะ คือการจัดกึ่งข้อความนะคะ ตัวอย่างเช่นก็คือ จัดคำที่เราต้องการสามารถโดยการนำเคอร์เซอร์ โดยการนำเคอร์เซอร์นะคะ ไปวางไว้ที่ด้านหน้า แล้วเราก็สามารถกด Ctrl E ได้เลยค่ะ มันก็จะมาอยู่กึ่งกลางกึ่งหน้ากระดาษของตามที่เราต้องการนะคะ ต่อมานะคะ Control I ก็คือ ทำการทำการทำตัวหนังสือให้เป็นตัวเอียงค่ะ สมมติว่าหนูต้องการ ข้อความตรงนี้ให้เป็นตัวหนังสือตัวเอียงนะคะ ก็สามารถคลุมดำได้เลยค่ะ แล้วก็ กดสามารถกด Control I ได้เลย ก็หนังสือก็จะแบบเอียงตามที่เราต้องการ ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ กด Control K ก็คือ Control K ก็คือการ Hyperlink นะคะ ก็สามารถเลือกลิงก์ตามที่เราไปยังเว็บไซต์ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ สามารถเอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดตกลงนะคะ คนต่อมานะคะ Control N นะคะ Control N ก็คือการเปิดเอกสารหน้าใหม่ค่ะ ก็สามารถเปิดได้เลย ถ้าเราต้องการหน้าใหม่นะคะ ก็จะมีหน้าต่างใหม่มามาเลยนะ ค่ะ Control O นะคะ ก็คือเปิดเอกสารที่มีอยู่จะมีหน้าต่างขึ้นนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ ก็จะมีหน้าต่างให้เราเปิดไฟล์ที่เราต้องการนะคะ กดสามารถสามารถกดเรียกดูได้เลยค่ะ แล้วก็เราต้องการไฟล์นะคะ สามารถเลือกงานตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็กดเปิดนะคะ ก็จะมีหน้าต่างของไฟล์ Word ที่เราต้องการขึ้นมาค่ะ Control P นะคะ Control P ก็คือการพิมพ์เอกสาร แบบสมมติว่าเราทำงานเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกด Control P ได้เลยค่ะ ก็จะมีหน้าต่าง ให้พิมพ์เอกสารนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเครื่องปริ้นเลือกหน้าที่เราต้องการจะที่ที่จะปริ้นได้เลยค่ะ ค่ะ Control R นะคะ Control R ก็คือการชิดขวาค่ะ Control S ก็คือการบันทึกเอกสารนะคะ เหมือนกับว่าเราทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็คือเราสามารถกด Control S ได้เลยค่ะ มันก็จะเซฟงานให้เราได้เลยนะคะ แบบอย่างรวดเร็วเลยค่ะ Control U นะคะ Control U ก็คือการขีดเส้นใต้เหมือนกับหนูต้องการที่ข้อความตรงนี้นะคะ จะให้ขีดเส้นใต้ก็สามารถคลุมดำได้เลยค่ะ แล้วก็กด Control U นะคะ ก็จะมีการขีดเส้นใต้ แบบนี้ขึ้นมาค่ะ Control V นะคะ Control V ก็คือการวาง การวางข้อความ การวางข้อความที่เราต้องการค่ะ ที่ Copy มาจากอินเทอร์เน็ต หรือ Excel นี้นะคะ ก็สามารถกด Control แล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถกด Control V ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ เออไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ ก็จะมีข้อความที่เราต้องการขึ้นมาค่ะ Control W นะคะ Control W ก็คือการเปิด การปิดเอกสารนะคะ Control X ก็คือการตัด วัตถุไปยังอีกไปยังที่เราต้องการค่ะ Control Y ก็คือการทำซ้ำ Control Z ก็คือการทำล่าสุดหรือย้อนกลับไปนะคะเหมือนกับตัวนี้ให้ทำให้เป็นตัวหนานะคะ ตัวหนาคือ Control B แล้วก็เหมือนกับเราจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงนะคะ ก็ถ้ากดเราจะกด Control Z ก็คือมันจะ กลับไปการกระทำล่าสุดนะคะ คือเป็นตัวอักษรหนาค่ะ ก็จบการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ